สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD นะฮะ วันนี้เรามาคุยกอดหัวเข่าคุยกันแบบสนุกสนุกคุยกันแบบขำๆคุยกันแบบเคลียร์ปัญหาแบบให้เข้าใจลึกซึ้ง เพื่อ คนบางคนหรือว่าใครก็ได้ที่กำลังศึกษาเกี่ยวกับ การจะมาเป็นทหารนะฮะจะจะอธิบายบางสิ่งบางอย่างให้พี่ๆน้องๆที่มีความสนใจในการมาเป็นทหารในอเมริกาให้ฟังนะฮะ แต่สิ่งแรกก่อนที่เราจะเข้าไปใน topic นี้ต้องเข้าใจนะครับ พี่ๆน้องๆที่จะสามารถสมัครมาเป็นทหารในอเมริกาได้อย่างน้อยต้องมีใบเขียว หรือเป็นคน American citizen นะฮะ แล้วถ้าอยากจะรู้ว่า ทำยังไงได้ยังไงให้ได้เอกสารเหล่านั้น จะได้ทำคลิปทิ้งไว้แล้วนะฮะ กรุณาเข้าไปดูใน list หรือว่า playlist ของจ่าจะอธิบายทุกอย่างเกี่ยวกับการลู่ทางมาเป็นทหารในกองทัพอเมริกานะครับ โอเค หลายคนสงสัยเหลือเกินว่า อ่ะกองทัพบกก็มีความรับผิดชอบแบบนี้ กองทัพอากาศก็มีความรับผิดชอบแบบนี้ Coast Guard ก็มีความรับผิดชอบแบบนี้ นาวิกโยธินก็มีความรับผิดชอบแบบนี้ และกองทัพเรือที่จ่าเป็นอยู่ก็มีความรับผิดชอบที่เป็นแบบนี้นะฮะ แต่สุดท้ายมาอย่างไรก็แล้วแต่ เงินเดือน สวัสดิการ ต่างๆนะฮะ เหมือนกันหมด เหมือนกันหมด ไม่ว่า คุณยศเท่าจ่าแล้วคุณไปอยู่สนามรบแล้วจ่าอยู่ค่ายตรงนี้เงินเดือนเราก็ได้เท่ากัน ก็อาจจะมีเบี้ยเลี้ยงพิเศษที่เขาไปอยู่ในสนามรบอาจจะเพิ่มอีกร้อยหรือสองร้อยเหรียญ แต่จ่าอาจจะนั่งตีพุงอยู่ในค่ายเป็นทหารเรือเฮ้ย เราได้เงินเดือนเท่ากันนะ นะ นะครับมันจะเป็นแบบนี้แต่คราวนี้แล้ว ถ้าใคร ยังไม่รู้ว่าจะเลือก ไปกองทัพไหนจ่าจะอธิบายแบบง่ายๆนะฮะ เอาแบบนี้นะ กองทัพบก กองทัพอากาศ นาวิกโยธินโคสการ์ดกองทัพเรือนะหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค เอาเอาสี่แล้วกันเอา Coast Guard แล้วกัน Coast Guard ไม่ต้องนับแล้วกันเนาะเอาเอาเอานี่แล้วกันเอาง่ายๆนะฮะกองทัพบกกองทัพอากาศนาวิกโยธินกองทัพเรือสี่นะ สี่อัน สี่กองทัพ ฟังจ่าดีๆนะฮะ กองทัพทั้งสี่กองทัพมีคอมพิวเตอร์หมด นึกภาพออกปะ Army ก็มีคนทำหน่วยคอมพิวเตอร์ อ่า Air Force ก็มีคนทำงานหน่วยคอมพิวเตอร์ นาวิกโยธินก็มีคนทำงานหน่วยคอมพิวเตอร์ ส่วนกองทัพเรือก็มีคนทำงานหน่วยคอมพิวเตอร์ มันจะมีอะไรที่คล้ายกันหมด อ่ะ เอาอีกหนึ่งหนึ่งตัวอย่างอาจจะงงๆหน่อยนะ แต่เดี๋ยวจะคลิกหมดเลย กองทัพบกนะฮะเขาก็มีหน่วยที่เป็นแผนกตัดผมนะเขาก็เขาตัดผมเลยนั่นคืองานเขาเลยนะกองทัพอากาศก็มีคนตัดผมนั่นก็คืองานเขาเลย กองทัพนาวิกโยธินก็มีคนหน่วยตัดผมก็เป็นคนงานเขาเลย เป็นของกองทัพเขานะฮะกองทัพเรือเหมือนกัน อ่า มีทุกงานเห็นป่ะเอาเอาอีกหนึ่งตัวอย่าง เดี๋ยวจะถึงบางอ้อ เดี๋ยวจะเข้าใจกัน กองทัพบกมีพ่อครัวนะ แต่เขาอยู่ในชุดของทหารบก เขาก็เป็นพ่อครัวของทหารบก ทหารอากาศก็มีพ่อครัว เขาก็เป็นพ่อครัวของทหารอากาศ ส่วนนาวิกโยธินก็มีพ่อครัวเหมือนกัน เขาก็เป็นพ่อครัวของกองทัพนาวิกโยธิน ส่วนกองทัพเรือก็เหมือนกัน คุณเข้าใจหรือยังล่ะ หรือว่ายังไม่เข้าใจจ่าพยายามจะบอกว่าทุกงานที่ในกองทัพเรือมีกองทัพบกก็มีแหละ กองทัพอากาศก็มี มีคล้ายๆกันหมดอ่ะ เพราะเพราะว่าเอ่อเพราะว่าเราจะไปจ้างให้คนมาทำอาหารหรือว่าไปทำหน่วยนั้นไม่ได้ เพราะว่าคุณมีทหารที่ทำงานในสายงานนั้น แล้วอย่างที่จ่าบอกกองทัพมีกองทัพบกมีกองทัพเรือก็มีนะฮะ แต่คราวนี้นี่ต้องมาตามตรงนี้นะฮะ แล้วถ้าใครกำลังไม่รู้ว่าจะเลือกไปกองทัพไหน เดี๋ยวจะถึงบางอ้อ ตอนนี้ต้องเปิดใจกว้างๆนะฮะต้องทำใจกว้างๆนะฮะ เพราะว่าจ่ารู้จ่ารู้จ่าได้ยินประจำ โอ้ยถ้าคุณจะเข้าคุณต้องไปเข้ากองทัพอากาศนะกองทัพอากาศเยี่ยมยอด สุดยอดที่สุด อันนั้นก็แล้วแต่จะห้ามและบังคับพวกคุณไม่ได้ มันเป็นมันเป็นปากต่อปากที่เขาบอก แต่ว่าทุกอย่างมีข้อดีข้อเสียหมดนะฮะ ข้อดีข้อเสียหมด แต่วันนี้จ่าจะมาบอกอยู่สองอย่างนะฮะ เราจะเข้าไปอย่างที่หนึ่งก่อน พ่อครัวนะฮะ ในสี่กองทัพนี้รู้อยู่แล้วว่าแต่ละกองทัพมีพ่อครัวใช่ไหมฮะ แต่เวลาแต่เวลาฉุกเฉินหรือว่าคอมแบทนะฮะ กองทัพบก กองทัพอากาศ กองทัพนาวิกโยธิน สามคนนี้คุณต้องทิ้งตะหลิวนะฮะ แล้วก็ไปเอา เอ็ม สิบหก แล้วสู้ ถ้าคุณมี incoming มานะฮะ พ่อครัวเหล่านี้เขาไม่ได้จะมานั่งคุกอาหารรออยู่นะฮะ งานที่คุณถูกสั่งสอนมาก็คือ rifleman นะฮะ คุณก็ต้องถือปืนสู้ อันนี้ถ้าจ่าพูดผิดอะไรไปแย้งได้เลยฮะ คุณอย่าบอกนะฮะว่า เฮ้ย ฉันเป็นพ่อครัวในกองทัพบก ฉันสู้ไม่เป็น นี่คุณไปสู้เอง เดี๋ยวฉันยืนรอในห้องครัว <laughs> มันไม่มี คุณก็ต้องไปทำนะไม่อาจจะคุณอะไรสักอย่างจ่าก็ไม่รู้แหละ เพราะจ่าก็ไม่ได้เป็นทหารบก แต่ความเป็นจริงอะคุณต้องสู้ เพราะคุณมานั่งรอในห้องครัวมันก็ไม่ได้ใช่ไหมฮะ ทหารอากาศก็เหมือนกัน นาวิกโยธินก็เหมือนกัน อ้าว แล้วกองทัพเรือล่ะฮะ กองทัพเรือเวลาเราอยู่ใน combat หรือว่าในในเหตุการณ์ที่ฉุกเฉินที่เราต้องสู้รบนะฮะ ทหารเรือทุกนายจะถูกเปลี่ยนมาเป็นนักดับเพลิงทันที เพราะว่าเวลากันอยู่ในเรือเนี่ยหนึ่งคุณไม่รู้หรอกว่าใครยิงเรา เรายิงใครเราไม่รู้ แต่เรารู้อย่างเดียวว่าถ้าเราถูกยิงเนี่ย มันจะเกิดไฟไหม้ มีการสูญเสีย มีน้ำท่วม เพราะเราอยู่กลางเรือใช่ไหมฮะ เราทหารเรือ ถูกปลูกฝังมาให้เป็นนักดับเพลิง ให้เป็นให้เป็นคนที่อ่าอ่าอุดรูน้ำ เราจะรู้วิธีการอุดรูน้ำ เราจะมีวิธีการปฐมพยาบาลคนที่เจ็บป่วยในเรือคนนั้น เราจะถูกฝึกถูกสั่งสอนมาแบบนั้น แต่สามเหล่าเหล่านี้มันไม่ใช่ไงเออคุณเป็นพ่อครัวหรือว่าคุณเป็นอะไรที่ไม่ใช่คอมแบทเลย แต่คุณยังถูกฝึกในสายงานนั้นอยู่ดี เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยู่ในค่ายนั้นมา แล้วคุณจะไปบอกทาลิบานทาลิบานว่า เฮ้ยอย่ายิงฉันนะ ฉันเป็นพ่อครัว อย่าทำอะไรฉัน ฉัน ฉันไม่สู้คุณนะ ไม่ได้ เพราะคุณอยู่ในเครื่องแบบ Army Air Force ยู เอส Marine Corps คุณก็ต้องสู้ แต่กองทัพเรือไม่ใช่ เรา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของกองทัพเรา จะไม่เคยมีไม่เคยมีอะไรไปยุ่งกับปืนอ่ะ เพราะฉะนั้นเราจะถูกสั่งสอนและปลูกฝังมาให้เป็นนักดับเพลิงอ่ะ อันนี้ก็อาจจะเคลียร์นะฮะ บางคนที่อยากจะสนใจ ถ้าคุณอยากจะไปทางบู๊ คุณก็เลือกสามอันนี้เลย ไม่ว่าคุณจะเป็น Air Force คุณก็ต้องบู๊อยู่ดี คุณก็ต้องออกสนามนะฮะ ทหารบก ทหารอากาศ นาวิกโยธิน ถ้าคุณอยู่ใน combat คุณบู๊แน่ๆนะฮะ แต่ทหารเรือถ้าคุณอยู่ใน combat คุณก็มากสุดก็เป็นนักดับเพลิง เตรียมตัว แต่คุณลองถามดูดิ ลองไป search ใน Google ดูนะฮะ ครั้งสุดท้ายที่เรือถูกยิง ครั้งสุดท้ายที่เรือถูกขีปนาวุธ มันเข้ามาไม่ได้ เรือเรามี ไม่มีใครกล้าแตะเรืออเมริกาแค่นั้นแหละจ่าพูดแค่นั้น ลองคุณลองไป search ดูนะฮะ search ดูว่ามีใครกล้า มีใครลอบหรือว่าครั้งสุดท้าย ถ้าจ่าจำไม่ผิด หนึ่งเก้าเก้าเก้า ยู เอส เอส Cole นะฮะ เรือไปจอดเติมน้ำมัน แล้วก็มีเรือลำเล็ก แล้วก็ระเบิดข้างเรือ ยู เอส เอส Cole ตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครเข้าใกล้ ไม่มีใครกล้ายิง ถ้ายิงก็คือเข้ามาไม่ถึงเรือนะฮะ มันคนละอย่างกัน ก็หวังว่าข้อมูลตรงนี้อาจจะช่วยให้คนบางคนตัดสินใจได้กำลังลังเลไม่รู้จะไปกองทัพไหนนะฮะเหตุผลที่หนึ่ง เหตุผลที่สองนะฮะ แล้วจ่าจะจบคลิปเลย จบคลิปเลยว่าทำไม เหตุผลที่สอง คือ deployment deployment จ่าพูดไปหลายรอบแล้วเรื่อง deployment เนี่ย deployment นี่สำคัญที่สุด อย่าไปสนใจเรื่องเงินเดือนอย่างอะไร เพราะทุกทุกกองทัพได้เท่ากันหมด เงินเดือนเท่ากันหมด สวัสดิการเท่ากันหมด แต่ deployment นี่แหละจะแตกต่าง และ deployment นี่แหละจะเป็นตัวบอกว่าคุณจะชอบการเป็นทหารหรือไม่ เพราะแต่ละกองทัพเขาไป deployment แตกต่างกัน นะฮะ เอาแบบนี้ และ deployment ส่วนมากเนี่ยก็จะเป็น หกถึงเก้า เดือน แล้วคุณอยากจะรู้ไหมว่า deployment ไปไหน คุณ search ใน Google เลย Army deployment Navy deployment Air Force deployment Marine deployment เดี๋ยวเขาก็จะบอกว่าที่คุณถูกส่งไป deployment ที่ไหนบ้าง และถ้าคุณกำลังคุยกับ recruiter นะ แล้วคุณแล้ว recruiter เขาบอกว่าคนที่หาทหารนะ หาคนเข้าทหารแล้วบอก โอ้ใช่ คุณไป deployment เยอรมัน คุณไป deployment เกาหลี นั่นมันค่าย มันไม่ใช่ deployment deployment คุณต้องไปดู ซี เอ็น เอ็น ว่าพวกทหารเหล่านั้นถูกส่งไปไหน เออ คุณต้องไปดูตรงนั้น นั่นน่ะนั่นน่ะสิ่งที่คุณควรที่จะค้นหา นะฮะ ว่า deployment มันคืออีหยัง โอเค นาวิกโยธิน Air Force ทหารอากาศนะฮะ แล้วก็ทหารบก deployment คล้ายๆกันฮะ คุณก็ไปอยู่ในค่ายที่ที่เขาจะส่งคุณไป แล้วคุณก็ไปประจำการอยู่นั่น หกถึงเก้า เดือน แล้วคุณก็กลับมา ก็แค่นั้น คุณขึ้นเครื่องบิน นั่งไปประมาณไม่ถึงวัน เดี๋ยวคุณก็ไปถึงค่ายแล้ว แล้วคุณก็ไปปฏิบัติภารกิจ ช่วงนี้อาจจะไม่ร้อนแรง แต่มันก็มีความเสี่ยงอยู่เหมือนเดิม มีความเสี่ยงอยู่นะฮะ โอเค เข้าใจแล้วนะฮะ สามเหล่านี้ deployment เนี่ยคือตัวสำคัญที่สุด แล้วทหารเรือล่ะ คุณ deployment ยังไง <laughs> เอาแบบนี้ฮะ เราก็ deployment คล้ายๆกับเขาฮะ เราจะออกไป หกถึงเก้า เดือน แต่เราไม่ขึ้นเครื่องบินไป เราไม่ขึ้นเครื่องบินไปแล้วก็ไปอยู่ในค่ายฟลูจา ค่ายนู่นค่ายนี่ในซีเรีย ค่ายนู่นค่ายนี่ในในแอฟแกน หรือว่าเอ่อหรือว่าอะไรที่เห็นในข่าว อ่ะ หกถึงเก้า เดือนเราไปยังไงล่ะ แบบนี้ครับ แบบนี้นะ เรือออกไป สิบยี่สิบ วัน แวะเข้าฮาวาย ห้า วัน ช่วง ห้า วันคุณทำงาน หนึ่ง วันเที่ยวฮาวายกระจาย เรือออกไปอีกที ยี่สิบ กว่าวัน เข้าซิดนีย์ออสเตรเลีย เรือจอดอยู่ ห้า วัน ทำงาน หนึ่ง วัน เที่ยวกระจายเมาหัวลาน้ำ สี่ วัน ออกไปอีก สิงคโปร์ฮ่องกง เมืองไทย ดูไบบาเลน เกาหลี ญี่ปุ่น อู้ <laughs> นี่แหละ deployment ที่คุณต้องศึกษา คนมีความเข้าใจว่า โอ้ยตายแล้ว ฉันจะไปอยู่กลางทะเล หกถึงเก้า เดือน ไม่ใช่ฮะ ไม่ใช่ ยี่สิบ วัน ยี่สิบห้า วันเราจะแวะเข้าประเทศต่างๆ และจ่าไม่ได้โกหก เพราะคุณก็คงเห็นแล้ว เราเข้าป่าตอง เราเข้าพัทยา เราเข้าไป แล้วเราเข้าไป เราไม่ได้ไปนั่งสมาธิ <laughs> เราเข้าไปแบบสนุกสนุกนะฮะ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ถ้าใครกำลังศึกษาว่าจะเข้ากองทัพไหน อยากจะรู้ว่ากองทัพไหนเข้ากับตัวคุณได้ deployment นะฮะจ่าแนะนำให้ศึกษา แล้วสิ่งอีกอย่างที่จ่าลืมบอกไปก็คือว่าสวัสดิการเรียนมีเท่ากันหมด เวลาคุณอยู่ในค่าย มันมีมหาลัยอยู่ในค่าย คุณก็แค่ลงคลาสลงไปเรียน แต่ตอน deployment เนี่ย เวลาคุณไป deployment ที่แอฟแกน หรือว่าอิรัก หรือว่าอะไรเนี่ยที่คุณไปอ่ะ จริงแล้วมันก็มีมหาลัยให้คุณเรียนได้นะ แต่ตอนนั้นคุณคง คุณคงไม่มานั่งคิดจะไปเรียนหรอกตอนนั้นอ่ะ คุณก็นั่งนับเฮ้ย เมื่อไหร่จะได้กลับบ้าน เฮ้ย วันนี้จะมีคนยิงค่ายป่ะ เฮ้ย วันนี้มีคนโยนระเบิดเข้ามาป่ะ แต่กองทัพเรือเราก็มี เวลาเรือเราออกไป เรามี professor หรือว่า หรือว่าครูขึ้นไปกับเรือเราด้วย เพราะฉะนั้นคุณก็เรียนหนังสือทั้งๆที่เรือออกไปด้วย เพราะฉะนั้นคุณไม่หยุดการเรียนนะฮะ ช่วงเรือออก นะฮะ จ่ามาขายของอีกแล้ว หวังว่าข้อมูลสองอย่างนี้จะทำให้คุณอาจตัดสินใจได้ว่าเข้ากองทัพไหนดีนะฮะ ก็ ศึกษาให้เยอะๆครับ ศึกษาให้เยอะๆอย่าอย่าไปเชื่อคำ recruiter เยอะ นะฮะ recruiter ก็ขายของ เขาขายของเราเขาแหละ เขาขายของกองทัพเขานะฮะ แต่ถ้าใครสนใจ อยากเป็นทหารเรือนะฮะ จ่าช่วยได้ แล้วขอบอกเลยว่าจ่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง หรือว่าจะได้อะไรจากคุณถ้าคุณเข้านะฮะ และถ้าคุณอยู่นิวยอร์ก อยู่ฟลอริดา อยู่ตรงไหนของอเมริกา คุณไม่ต้องบินมาหาจ่า เดี๋ยวจ่าโทรไปจัดการเด็กแถวนั้นให้ แล้วจะ แล้วจะเอาเส้นใหญ่ เส้นก๋วยจั๊บ เอ้ย ช่วยดูแล ลูกพี่ลูกน้องฉันหน่อยได้ไหม <laughs> แบบนั้นเลยฮะ ง่ายๆ สบายๆ ไม่ต้องอะไร ถ้าคุณคิดอยากจะเข้าทหารเรือนะฮะ จ่าเพียงโทรไปบอก อ่า อ่า คนแถวนั้นน่ะ ทหารแถวนั้นน่ะ ที่อยู่นิวยอร์ก ให้ดูแลญาติให้หน่อย คุณอยู่ฟิลาเดลเฟียอ่ะ ญาติให้หน่อย คุณอยู่เท็กซัส ดูแลญาติให้หน่อย คุณไม่ต้องบินมาหาจ่า ไม่ต้องกลัว จ่าโทรได้หมดแล้ว ไม่ต้องกลัว โทรได้นะฮะ ไม่ต้องบินมา เก็บตังค์ไว้ เก็บเงินค่าโรงแรมไว้ เก็บไว้ไปไปให้ส่งเงินไปให้เมืองไทยดีกว่านะฮะ โอเคครับ จ่าพูดมาเยอะละ หวังว่า คลิปนี้อาจจะช่วย คนที่กำลังค้นหาว่าเข้ากองทัพไหนดีนะฮะ โอเคครับผม ยังไงจ่าไปก่อนแล้วกันนะฮะ ทำคลิปมานานละ ยังไงอย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะฮะ ขอบคุณทุกกำลังใจและขอบคุณทุกคอมเมนต์ ใครคอมเมนต์มาจ่าคอมเมนต์คอมเมนต์ตอบกลับทันทีนะฮะ ขอบคุณทุกคนฮะอีกครั้ง แล้วก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม